ท่านครับถามถามเอเรื่องขั้นตอนของการเก็บค่าธรรมเนียมเหยียบแผ่นดินเนี่ยนะครับหนึ่งมิถุนายนนี้เนี่ยมันเก็บขั้นตอนยังไงและมันเก็บเส้นทางไหนบ้างอะฮะ
ขั้นตอนเหรอฮะ
ครับ
ขั้นตอน เดี๋ยวขั้นตอนที่พูดถึงคือจะเก็บเงินกันยังไงถูกไหม
ใช่จะจะเก็บเงินกันยังไงฮะ
ใช่ครับ
ต่อมาอย่างนี้ฮะก็มันมีมันมีมามาสองช่องทางเนาะ
ครับ
ช่องทางแรกก็คือช่องทางจากเอ่อ การเก็บมาจากสายการบิน
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางทางน้ำกับทางบก ทางบกเรารู้นะมาทางรถบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ครับ
ครับก็ก็มาทางสองเส้นทางนี้ครับผม ทีนี้ทางบกก็เก็บที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ส่วนมาทางสายการบินก็สามร้อย
ครับ
ครับ
อืมนะฮะแล้วการที่เก็บเพิ่มแบบนี้นะครับท่านลองวิเคราะห์หน่อยครับว่ามันจะมีเอ่อผลกระทบเอ่อเชิงบวกหรือเชิงลบยังไงบ้างครับท่านครับ
เชิงบวกคือคืออย่างนี้ฮะ คือไอการเก็บเก็บเงินเราเราเราอย่าไปเรียกค่าเหยียบแผ่นดินเนาะมันฟังแล้วมันฟังแล้วมันเป็นทางลบอะนะ
ครับครับ
ครับ
ครับเราเรียกว่าค่าเอ่อเงินเขาเรียกเงินเงินกองทุนเพื่อการท่องเที่ยวนะการเก็บเงินกองทุนเพื่อการท่องเที่ยวทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ การเก็บพวกนี้มันมันมีกันหลากหลายประเทศอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารูปแบบอาจจะต่างกันอย่างเช่นเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก็บเราที่หนึ่งพันเยนเนี่ย แต่เขาเก็บเขาเก็บตอนเราขาออก ขาขาบินบินออกจากญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ส่วนบางประเทศก็เก็บในรูปของค่าค่าห้อง หมายความว่าเอ่อค่าห้องเนี่ยอย่างอย่างมาเลเซียอย่างเงี้ยเขาจะเก็บต่อวัน เก็บต่อวันเลยนะเอ่อเก็บเป็นต่อวันแล้วก็
อ๋อ
พูดง่ายๆว่ารูปแบบมันมีหลายแบบแต่ที่ที่สำคัญที่สุดคือวัตถุประสงค์ของการเก็บเงินตรงนี้เนี่ย คือหนึ่ง จะเป็นเงินที่มาคุ้มครองนักท่องเที่ยวเองส่วนหนึ่ง
อ๋อครับ
ของเรานี่ของของเราจะใช้วิธีการซื้อประกันให้นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินที่เหลือเนี่ย เราก็จะเก็บเป็นเป็นเงินกองทุนนะไอ้นี่นี่คือไม่เข้าคลังนะฮะเก็บเป็นเงินกองทุนเพื่อการท่องเที่ยวหมายความว่าเงินตัวนี้เนี่ยจะมาใช้ในการดูแลเรื่องเอ่อ เรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง product ของการท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ที่สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าเรายังเราก็มีกองทุนลักษณะนี้อยู่แต่ว่าเป็นกองทุนที่ได้เงินมาจากภาครัฐนะก็ปีหนึ่งประมาณร้อยกว่าล้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ทุกทุกทุกภาคส่วนที่ไปขอเงินตัวนี้ก็จะเป็นเงินเก็บขยะ
ครับ
ห้องน้ำวันๆก็อยู่แถวนี้แหละ เนาะที่เยอะที่สุดเนี่ยเอ่อเงินกองทุนการท่องเที่ยวเดิมนะครับ เอ่อก็ก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับมัคคุเทศก์มีมันมันมีอยู่อย่างนึงเขาเรียกว่า job order นะที่เอามาทำออนไลน์อ่ะแค่ครั้งเดียวที่เยอะที่สุดละ นอกนั้นเนี่ยนะเงินตรงนี้เนี่ยนะแทบจะใช้กับเรื่องเนี้ยเรื่องห้องน้ำเรื่องเก็บขยะเรื่องอะไรเพราะว่าเงินมันน้อยฮะ
ครับแต่
ปีหนึ่งก็ได้เงินไปแบบเป็นหลักเอ่อ
อืม
หลักไม่ถึงแสนนะเป็นหลักหมื่น
ครับครับ
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นเงินกองการท่องกองการท่องเที่ยวเออเป็นเป็นเงินท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเงินเงินกองนึงมีเป็นพันหนึ่งเป็นพันล้านสองพันล้านสามพันล้านเนี่ยเออก็คงจะช่วยในมุมของการช่วยเหลือบริษัทนำเที่ยวได้ด้วย
ครับ อืม
เอ่อมันอย่างนี้ฮะคือพรบฉบับนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพรบ เอ่อการท่องเที่ยวแห่งชาติปีห้าสิบ นะครับแล้วก็มาแก้ไขปีหก หก หก หกศูนย์ หกหนึ่งเนี่ยนะตอนที่แก้ไขเนี่ยเราเปลี่ยนมาตราเพิ่มเข้าไปอีกสองมาตราก็คือหนึ่งมาตราสามารถเก็บเงินโดยตรงกับนักท่องเที่ยวอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งในในในมาตรามาตราสิบทับสองนะ
ครับ
และอีกมาตราหนึ่งก็คือเราเราเขียนเข้าไปเลยว่าเงินตรงนี้เนี่ยใช้กับภาคเอกชนได้ด้วย อันนี้คือการใช้เงินของของเงินกองทุนที่เป็นกองนะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ประเด็นหลายคนก็จะเป็นห่วงว่า เอ้ยเงินนี้กองเป็นเงินเยอะแยะแล้วเนี่ยมันจะทุจริตหรือเปล่า ที่ห่วงห่วงตรงนี้มากกว่า คนส่วนใหญ่นะที่พวกเราคุยกันไปคุยกันมาส่วนใหญ่จะห่วงว่าเฮ้ยเงินมันมันมันจะมันมันจะใช้โดยไม่สุจริต
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าจะถามผมว่า ไอ้สามร้อยบาทที่จะเก็บเนี่ยก่อนจะเก็บนี่เขาก็ทำวิจัยกันก่อนนะ
อืม
มีการวิจัยผ่านสถาบันไปวิจัยไปสัมภาษณ์ไปไปสอบถามจากสถานทูตต่างๆต่างประเทศเนี่ยนะก็ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาครับ
อืม
เพราะว่ากองทุนท่องเที่ยวเนี่ย มันมีหลายประเทศมันทำกันอยู่แล้วฉะนั้นก็เลยไม่มีไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับสามร้อยบาท นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ไอ้ที่ห่วงตอนนี้เนี่ยที่เราก็ยังกำลังก็ยังคุยกันอยู่นะก็คือเรื่องของการเก็บมาจากพื้นดิน
ครับ
มามามาทางแผ่นดินนี่แหละเราจะเก็บแบบไหนอย่างเช่น
ครับ
อืม
เอ่อถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกโดยทางชายแดนเนี่ยนะถ้าเราเก็บเงินตรงนี้นะเขาคงเขาก็คงจะไม่เข้ามาถูกไหม
อ่านั่นเลยฮะท่านฮะ ครับ ครับ
ไอ้ถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะเอ่อ คู่ค้านะ หรือว่านักท่องเที่ยวที่เราเรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่มามาโดยใช้ border pass
ครับ
border pass หมายถึงคนคนประเทศข้างข้างข้างบ้านเราจะข้ามมาโดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตก็ได้นะ
ครับ
ใช้ใช้ใช้ใบใบใบหนึ่งเราเรียก border pass เนี่ยก็เรียกว่าใบผ่านแดนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเป็นใบผ่านแดนเราจะไม่เก็บเงิน ที่คุยกันไว้แล้วน่าจะไม่เก็บ
อืม ครับ
ยกยกยกเว้นมันจะมียกเว้นอยู่หลายหลายข้อพอสมควรเนาะ
ครับ
อย่างเช่นคนที่มาทำธุรกิจส่วนหนึ่งคนที่มา มามาในทางราชการน่ะ
ครับ
ตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะไม่เก็บ
อืม
เอ่อเรื่องของการอะไรใครเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่นักท่องเที่ยวจริงๆอ่ะโดยบริบทแล้วเนี่ยในกฎหมายเอ่อคือก่อนที่จะมีกองทุนเพื่อการท่องเที่ยวที่เรากำลังพูดถึงที่เก็บเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวโดยตรงเนี่ยนะทางเอ่อกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจริงๆอ่ะเดิมทีเดียวเรามีกองทุนอีกสองกองกองทุนหนึ่งก็เรียกว่าเพื่อการท่องเที่ยวนี่แหละก็คือกองทุนเดิมตัวนี้แหละนะฮะ และอีกกองทุนหนึ่งเราเรียกว่ากองทุนเยียวยานักท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งกองทุนเยียวยานักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเสียชีวิตนักท่องเที่ยวมาเจออุบัติเหตุ
อืม
กองทุนนี้สามารถเบิกให้ได้ แต่ว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นฉะนั้นผมเองเนี่ยผมผมเองก็มีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการพิจารณานักท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่เนี่ยนะในคำคำนี้นะในคำคำจำกัดความคำนี้เนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าแบบนี้ถือว่านักท่องเที่ยวแบบนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ยในในอดีตนะในการตอนที่เราจ่ายให้เขาอะแต่ตอนนั้นจีนเอ้ยไม่จีนขอโทษนะนักท่องเที่ยวเขาไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียเงินเอง มันเป็นเงินอุดหนุนจากภาครัฐ
อืม
ครับอันนี้อันนี้ประเด็นประเด็นอยู่ตรงนี้ฉะนั้นก็จะมีความชัดเจนว่า นักท่องเที่ยวอะไรถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยว
ครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ย การเก็บเงินเนี่ยเรากำหนดไว้ก่อนเลยว่าใครคือนักท่องเที่ยวหรือไม่ใช่นักท่องเที่ยวเนี่ยคือเป็นคือคนจ่ายเงินน่ะคือนักท่องเที่ยว
ครับ
นักท่องเที่ยวมาคุณต้องจ่าย เงินเงินเงินส่วนนี้นะครับ
อืม
ก็เท่ากับว่าประเด็นสำคัญที่สุดคือทำยังไงเงินตัวนี้เก็บแล้วเนี่ยใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้มันถูกต้อง
อ่า ครับ
สองทำยังไงไม่ให้เป็นเงินเหมือนกับ เราเพราะเงินนี้มันไม่เข้าคลังนะมันไม่เข้ากองคลังเนี่ยก็ทำให้
ครับ
ทุกคนก็จะกลัวว่าเงินมันเป็นเงินเดี๋ยวมันไปใช้แบบแบบไม่ถูกวิธีอ่ะ
ครับ
ครับก็เลยเป็นปัญหา
อ่ะท่านครับท่านถามเลยครับว่าเอาแล้วแล้วเงินตรงเงินก้อนนี้นะครับจะมีหน่วยงานหรือว่ามีคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหรือว่าจัดสรรให้อ่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมฮะ
อ๋ออย่างนี้ฮะอย่างนี้ คือกองทุนตรงนี้เนี่ยนะคนที่คนที่ดูแลกองทุนจะมีคณะกรรมการดูแลอยู่ ก็เรียกว่าคณะอนุดูแลกองทุนโดยตรง
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีบอร์ดใหญ่ก็คือบอร์ดเขาเรียกว่าบอร์ดกองทุนท่องเออบอร์ดเอ่อเดี๋ยวพรบท่องเที่ยวแห่งชาติ นะครับซึ่งพรบท่องเที่ยวแห่งชาติเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยประธานกองประธานของของพรบเนี่ยนะคือ จริงๆประธานตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยในกฎหมายเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี แต่ว่าตอนนี้ก็คนที่ทำงานตัวเองเป็นรองนายกนะก็คือรองอนุทินเนี่ยเป็นคนดูแลแล้วก็มีรัฐมนตรีอีกห้ากระทรวงมีปลัดอีกเจ็ดกระทรวง ฉะนั้นถามว่าตัวบอร์ดเนี่ยบอร์ดใหญ่ นะตัวบอร์ดไม่มีปัญหาแต่ทีนี้เนี่ยตัวตัวคณะอนุเนี่ยก็ก็เลือกจากบอร์ดใหญ่เข้ามา
ครับ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ดูแลตรงนี้แต่ถ้าเกิดพูดถึงวิธีการเก็บเงินสายการบินอะไรต่างๆเนี่ย มันยังต้องมีคล้ายๆกับต้องตั้งนิติบุคคลขึ้นมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งคณะเนี่ย
ครับ
เอาไว้ช่วยเก็บเงินพวกนี้
อืม
เพื่อที่จะเข้ากองทุน มันมีรูปแบบอยู่ฮะแล้วก็ในส่วนของค่าประกันเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีการเชิญ กรรมการเออเชิญประกันหลายๆหลายๆบริษัทเนาะโดยภายใต้การการช่วยดูแลของคปภ.ที่ดูแลเรื่องประกันเนี่ยแล้วเข้ามาบิด เอามาเสนอว่า อันไหนให้ผลประโยชน์สูงสุด อันไหนให้ความคุ้มครองดีที่สุดแล้วเราก็จะคงจะเลือกบริษัทนั้นหรือจะเลือกสองสามบริษัทก็ได้
อืมครับ
ก็ก็คงต้องต้องรอดูไปอีกสองสองสามเดือน
ครับ
ครับครับ
อืม
อืมครับและในในส่วนของเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายออกไปที่ท่านบอกนี่นะฮะมันมันจะมีเหลือไหมฮะ
โอ้เงินเหลือแน่นอนฮะ
แล้วแล้วแล้วเหลือตรงนี้มันเอาไปจัดการยังไงฮะ
นี่เนี่ยเงินเหลือเนี่ยเขาก็เลยจะเก็บมาในรูปของกองทุนไง
ครับ
ผมผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะสมมติว่าค่าประกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทต่อคน
ฮะ ครับครับ
ครับ
เงินมันก็จะเหลือเหลือคนหนึ่งถ้าเกิดสามจากสามร้อยก็เหลือสองร้อยห้าสิบต่อคน เราก็คิดคิดไปว่าสมมติว่ามาปีหนึ่งยี่สิบล้านคน ยี่สิบล้านคนสองร้อยห้าสิบก็ตรงนั้นเกือบห้าพันล้านนะ
อืม
ฟังฟังฟังตัวเลขแล้วน่าสนใจเนาะคือ
ครับ
คือห้าพันล้านโดยหลักความคิดแล้วเนี่ยคือต้องเอามาเป็นเงินที่มาช่วยเหลือ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเช่นอย่างเช่นนะไอ้โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ประกอบการไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลืออะไรอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มันตรงนี้ก็ไม่เข้าหมวดตรงนั้นก็ไม่เข้าหมวด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีกองทุนนี้อยู่แล้วเนี่ยผมว่าโอ้เราก็จะได้รับการช่วยเหลือพอสมควร
อ๋อครับ
นะอันนี้คือสามารถเก็บไว้ใช้ในในในการนี้ได้
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆมันทรุดโทรมลงมีปัญหาสกปรกห้องน้องห้องน้ำต้องเปลี่ยนอะไรสมมติอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็เอาใช้กองทุนนี้ทำได้เลยฉะนั้น
อ๋อ
วิธีทำงานจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านอกจากมีเงินกองทุนแล้วเนี่ยมันต้องมีการดีไซน์ออกมาเหมือนกันว่า
ครับ
เฮ้ยถ้าเกิดเราจะปรับห้องน้ำทั่วประเทศสมมติอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ครับ
นักท่องเที่ยวเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับการนำเที่ยวเนี่ย เราจะจัดการยังไงต้องมีรูปแบบเราจะเชิญสถาปนิกเชิญเหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้านั้นของ
อืม
ของเอ่อปูนซีเมนต์ไทยอ่ะเขาก็จะมีห้องน้ำเขาจะมีแบบของห้องน้ำออกมาเลยนะ
ครับ
หนึ่งแบบหนึ่งห้องแบบสามห้องแบบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามีการดีไซน์อะไรพวกนี้แล้วก็เราก็ ทำเป็นเป็นการทำงานที่ให้ให้แหล่งท่องเที่ยวได้ประโยชน์สุดแต่ผมว่าเรื่องที่ได้ประโยชน์หมดนะ
ครับ อืม
อย่างเร็วๆนี้เดี๋ยวให้ให้ข้อมูลไว้เลยก็ดีฮะ
ครับ
มันมีอยู่ที่ที่หนึ่งเขาอยากจะทดลองใช้แพ อยู่แถวในทางใต้ถ้าจะไม่ผิดนะเขาจะสร้างแพเนาะเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการทดลองไปก่อนสำหรับชุมชนนะเพราะมันไม่มีใครลงทุนอ่ะ
ครับ อืม
แล้วจะมาขอกระทรวงกระทรวงเองก็เงินก็ ก็คงจะมีจำกัดก็เลย
ครับ
ก็เลยให้มาออกในรูปของกองทุน
ครับ
ไอ้เราต้องพิจารณาโอ้โหพิจารณาหนักเลยนะทำไมทำไมหลังคาต้องเป็นแบบนี้หลังคาเป็น ครึ่งเปิดครึ่งปิดได้ไหมความโอ้กว่าที่จะได้ได้เรื่องนี้นะเหนื่อย จริงๆแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดทุกคนมองในบริบทของอย่าไปคิดว่ามันเป็นการทุจริตก่อนนะ
ครับครับ
ผมว่ามีประโยชน์
อืม
มีประโยชน์แน่ๆนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนที่ทำลาย แหล่งท่องเที่ยวคนที่ทำให้แหล่งท่องเที่ยวมีปัญหา ก็ต้องเป็นคนที่มาชดเชยค่าใช้จ่ายตรงนี้อย่างเช่นเรื่องโลคาร์บอนก็เหมือนกันถูกไหมช่วงหลังเลยกำลังพูดถึงว่าใครสร้างคาร์บอนเยอะคนนั้นต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ครับ
ก็คล้ายๆกันนะ
อื
ครับ
ม
ครับ
ฮะอันนี้ถามเป็นความรู้ครับว่าการเก็บขาเข้ากับการเก็บขาออกเนี่ยมันมีข้อดีต่างกันยังไงฮะ
เออจริงๆนะผมพูดจริงๆนะ
ครับ
ในความรู้สึกของผมเนี่ยทำเก็บแบบญี่ปุ่นเนี่ยสะดวกกว่าเยอะเลย
อ่าใช่ฮะ
แต่ของเราบังเอิญเนี่ยมันไปเขียนกฎหมายมันไปเขียนว่าเป็นเงินเข้ามาไงเป็นเงินภายในคือบางทีเนี่ยตอนดีไซน์กฎหมายอ่ะ
ครับ
เราก็ช่วยกันคิดช่วยกันคิดแต่ว่าบังเอิญมัน คนปฏิบัติไม่ใช่คนออกกฎหมายเนาะ
อืม
พอ พอพอจะปฏิบัติแล้วเนี่ยกลับไปดูเรื่องพรบ ดูเรื่องข้อกฎหมายปั๊บเนี่ยมันปรับไม่ได้จริงๆอะผมเคยเสนอนะผมเคยเสนอท่านปลัดปลัดโชติที่ที่ที่เคารพนะท่านท่านท่านเก่งมากและท่านดีมากผมบอกว่าท่านทำไมเราไม่ใช้วิธีเก็บให้หมดทุกคนเลย คือเข้ามานะเก็บให้หมดเลยแล้วใครที่คืนได้ก็เอาคืนไปไอ้ยกเว้นคนไทยนะยกเว้นพาสปอร์ตไทยมันก็คนต่างชาติมาเราเก็บไปหมด
ครับ อ๋อครับ
ผมว่าถ้าเกิดอย่างนี้เราจะสะดวกกว่ามากเลย
ครับ
ถูกไหมคุณคุณคุณมีสิทธิ์เคลมได้คุณก็มาเคลมอ่ะเคลมเอาเงินคืนไปเอาหลักฐานมาดูแล้วก็เราเคลมคืนแต่ทำไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถที่จะเก็บทุกคนขาเข้าได้
ครับ อืม ครับ
เก็บทุกคนไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเก็บเฉพาะนักท่องเที่ยวทีนี้เราต้องพิสูจน์ก่อนว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวโอ้ตอนนี้สายการบินที่ช่วยเก็บก็ปวดหัว
ครับ
ปวดหัวมากแต่ว่าแน่นอนอ่ะมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งเป็นเป็นเป็นค่าใช้จ่ายที่ให้สายการบินเก็บแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่อยากได้อ่ะ
อืม
เป็นการเหมือนกับแกมบังคับสายการบินเนี่ยก็เห็นใจนะเห็นใจกลุ่มสายการบินมากเลยเพราะงานเขาก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วต้องมาต้องมาช่วยช่วยเก็บเงินให้เราอีก
อืม
อ่าคือคือถ้ามองในมุมนี้เราก็จะรู้เลยว่า มันมันไม่ใช่เรื่องสนุกอะนะ
ครับเอ๊ะสอบถามให้ความรู้นิดนึงครับท่านครับไอ้วิธีการจ่ายเนี่ยจ่ายเขาเอ่อชาวต่างชาติเขาจะจ่ายไงชำระผ่านเว็บไซต์หรือแอป
อืม
mobile หรือว่าอะอะไรยังไงครับหรือว่าชำระเป็นเงินสดฮะ
อ๋อเรื่องไอ้เรื่องนี้มีวิธีอยู่เรื่องนี้มีวิธีอยู่ยังยังแต่คืออย่างนี้คืออย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยมันต้องออกกฎหมายมาก่อน
ครับ ครับ
แล้ววิธีการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะตามมาทีหลังแต่มีการคุยไว้ก่อนแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยสมมติว่าเป็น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  kiosk เก็บเงิน
ครับ
หรือเอ่อจะมีวิธีจ่ายผ่านผ่านแอปพลิเคชัน คุยกันไว้คิดคิดกันไว้หมดแล้ว เรื่องนี้เรื่องนี้เอ่อกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยเขาให้ทาง ผู้ช่วยเลยครับผู้ช่วยผู้ช่วยปลัดเนี่ยซึ่งมีความรอบรู้ในเรื่องพวกนี้พอสมควร แล้วก็มีหลายๆเจ้ามานั่งคุยกับแกแกก็เล่าให้ผมฟังอยู่เหมือนกันนะ ก็ก็ก็โอเคในส่วนในมุมที่ผมในฐานะผมเป็นเอกชนเนาะ
ครับ
ผมก็ต้องมาช่วยช่วยดูในมุมของ มุมของความเป็นไปได้ด้วย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ค่อนข้างที่จะไปไปเจาะแจ๊เจาะแจ๊เขามากขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเพื่อที่จะมาเล่าให้กับ เอ่อพวกพวกผู้ประกอบการเราได้ได้รับรู้เหมือนกันว่าการเก็บเก็บยังไงเอ่อรูปแบบไปถึงไหนอะไรเป็น
ครับ
ครับ
ยังไงนะครับ
ครับ
ครับครับ
ฮะเงินเงินเงินที่จ่ายออกไปอย่างเช่นเรื่องของประกันเนี่ยนะครับมันมันมีการคัดเลือกบริษัทประกันหรือว่ามันจะมีการโคกันยังไงฮะเพราะว่าก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเงินที่มากพอสมควรเนี่ยฮะ
ประมาณนี้ ประกันเราก็ให้เข้ามาบิดเลย
ครับ
อืม
เราก็เราก็เสนอดูว่าประกันประกันบริษัทไหนเสนอตามที่เงื่อนไขที่เราต้องการอย่างเช่นของเราตอนนี้เนี่ยเราก็เราก็คำนวณที่ว่า เอ่อหมายความว่านักท่องเที่ยวเข้ามาหนึ่งคนเนี่ยเราจะดูแลเขาหนึ่งหนึ่งเดือน
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าทุกคนนะอยู่มีถูกถูกเอ่อจะจะได้รับการ เอ่อคุ้มครองอยู่ที่หนึ่งเดือน
ครับ
ทีนี้ตัวผมเองเนี่ย มันมันจริงๆอ่ะทางเอ่อธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ตามภายภายใต้พรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เนี่ยนะ เราถูกบังคับบริษัททัวร์นะถูกบังคับให้ซื้อประกันนี้อยู่แล้ว
ครับ
ประกันประกันท่องเที่ยวนะแต่บังเอิญเนี่ย ไอการซื้อประกันท่องเที่ยวเนี่ยผมยกตัวอย่างนะผมสมมติว่าผมทำทัวร์อยู่กรุงเทพ นักท่องเที่ยวผมเข้ามาหาผมหาผมสองวันแล้วก็ไปภูเก็ตสองวันแล้วก็กลับมากรุงเทพอีกสองวันอย่างเงี้ย ผมซื้อบริษัทภูเก็ตก็ต้องซื้อ
ครับ
มันมันจะซ้ำซ้อน
อืม ครับครับ
ผมพยายามพูดเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดจะทำทำยกเลิกไปเลยได้ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเรามีประกันโดยตรงอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
ให้ยกเลิกพรบนี้ให้ยกเลิกเรื่องประกันไปเลย
อืม
ก็ก็มีความเป็นไปได้นะมีความเป็นไปได้หมายความว่าบริษัททัวร์ก็ไม่ต้องมาแบกภาระเรื่องพวกนี้แล้วแล้วไม่ต้องมาเจอเรื่องซ้ำซ้อนด้วย
ครับ ครับ อืม
อันนี้คือเป็นอันนี้ไอ้มุมนี้คือประโยชน์ฮะ
ครับเพราะว่าเสียตั้งแต่ตอนที่เข้ามาประเทศไทยแล้วถูกต้องไหมฮะ
ไอ้นั้นคือกฎหมายไทยบังคับว่าบริษัททัวร์ต้องซื้อให้
ครับอืมนะฮะ
ถ้าเกิดไม่ซื้อนี่มีความผิด
อืม
ครับ
อ่ามันซ้ำซ้อนกันอยู่
ครับคือเท่ากับว่าก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนที่บอกว่าข่าวออกมาดีเดย์ดีเดย์ดีเดย์เนี่ยก่อนจะดีเดย์มันก็ยังอีกอีกหลายขั้นตอนที่ยังมันมันยังไม่ดีเดย์ใช่ไหมครับ
แน่นอนฮะคืออย่างนี้คืออย่างนี้
ครับ
ในรูปแบบของกฎหมายเนี่ยเมื่อวานเนาะเอ่อครม.เป็นคนเคาะเรียบร้อยแล้วว่าให้ทำเรื่องนี้ นะฉะนั้นพอครม.ให้ทำปั๊บ คนที่มีหน้าที่ทำไม่ว่าจะเป็นบอร์ดไม่ว่าจะเป็นอนุบอร์ดทุกคนเนี่ยต้องต้องต้องมาว่ามาตั้งธงแล้วว่าต้องทำยังไงต้องเดินยังไงถึงแม้ว่าทุกคนอาจจะทำการบ้านไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าณณณพอกำหนดว่าให้ทำเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย เราเนี่ยต้องอยู่ในฐานะที่เป็นอนุนะพอดีผมผมเป็นสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราก็ถือว่าเป็นอนุหนึ่งในอนุด้วยเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีหน้าที่ เราก็ต้องมีหน้าที่ต้องไปเข้าไปช่วยทำละช่วยดูแล้วว่าจะทำยังไง
ครับ
นะครับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราถือว่าเป็นเอกชนนะจริงๆแล้วในบอร์ดเนี่ย มันไม่ใช่กระทรวงท่องเที่ยวอย่างเดียวนะมันจะมีคนของงบประมาณ คือจะมีจะมีกรรมการที่มาจากการคุมการเงินการใช้เงินอะไรพวกนี้ส่วนหนึ่ง นะพวกเราก็เราก็พอรู้นะบ้านบ้านเรามันก็จะมีมันก็จะมีหน่วยงานดูแลเรื่องงบประมาณดูแลเรื่องการใช้การจัดซื้อจัดจ้างอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะในส่วนของกระทรวงการคลัง
ครับ
มีส่วนเข้ามาดูแลด้วย
อืม
อืมนะ
คือคือสรุปแล้วอย่างเงี้ยเงินตัวนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นเงินของรัฐเป็นเงินของรัฐ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธี ก็เจอข้อหาเหมือนเหมือนใช้เงินรัฐเลย
ครับอืมโอ้
อืม
ครับครับ
ชัดเจนฮะ
ครับผม
ครับนะฮะอ่ะวันนี้เอ่อรบกวนท่านเพียงเท่านี้นะครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็